สวัสดีครับ นี่ก็เป็น อี พี ที่แปดนะครับ อี พี ที่แปด มีพระเครื่องมานำเสนอครับ มีพระเครื่องหลวงปู่หลิวนะครับ มานำเสนอ เต่าหลวงปู่หลิวเนื้อตะกั่วนะครับ ปีสามเก้า เต่าหลวงปู่หลิวเนื้อตะกั่วปีสามเก้านะครับ ครับปลาเต่าเนื้อตะกั่วปีสามเก้า รุ่นรวมพุทธคุณนะครับ รวมพุทธคุณ ราคาย่อมเยานะครับ ราคาย่อมเยา นะครับ นี่ครับ ประกันของแท้นะครับ ประกันของแท้นะครับ เต่ารุ่นรวมพุทธคุณนะครับ ปีสามเก้านะครับ นะครับ ราคา ย่อมเยาเนื้อตะกั่วนะครับ ปีสามเก้าแล้วก็หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินปืนแตก หลวงพ่อเงินปืนแตก ก็เต่าก็เอาตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เก็บเงินปลายทางก็มีครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เก่าตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ มีอยู่สิบกว่าตัวไม่มีอยู่เก้าตัว อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินปืนแตก พ่อเงินปืนแตกครับ ปีสองแปดนะครับ มีอยู่สามองค์ หลวงพ่อเงินปืนแตก เอาองค์ละหกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ปืนแตก หกร้อยห้าสิบนะครับ มีสามองค์ ศิวลี ศิวลีเลี่ยมเดิมจากวัดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ พระศิวลีเลี่ยมเดิมนะครับ เลี่ยมเดิมมาจากวัดนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเก้า ปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ ดูครับ นะครับ ศิวลี ปีสองห้าหนึ่งเก้า องค์ละหกร้อยห้าสิบบาท ศิวลีปีสองห้าหนึ่งเก้า องค์ละหกร้อยห้าสิบบาท องค์ละหกร้อยห้าสิบบาท ก็ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ มีหนึ่งชุดนะครับ ชุดหนึ่งมีสามสี ชุดหนึ่งมีสามสีครับ ชุดหนึ่งมีสามสีครับถ้าสามสีนี้ในราคา เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดิมเลยครับเบอร์นี้เลยครับ พูดตั้งนานจะสะดุด พูดตั้งนานสะดุดนะ
หนูก็เป็น
โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับดวงดีพระเครื่อง ฝากติดตามด้วยนะครับ